ที่วัดโบสถ์บนอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในฐานะประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ถุงไปมอบให้แก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยพร้อมทั้งมอบน้ำดื่มเวชภัณฑ์ยารักษาโรคเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะรับผลกระทบจากเขื่อนเจ้าพระยาที่ระบายน้ำในอัตรา หนึ่งพันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้พื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำเจ้าพระยามีน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนมีพื้นที่ได้รับผลกระทบรวม เก้า อำเภอ เจ็ดสิบ ตำบล สามร้อยเจ็ดสิบ หมู่บ้านคาดว่าพื้นที่การเกษตรหลังน้ำลดจะเสียหายประมาณ แปดร้อยสี่สิบหก ไร่โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอเสนาระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำน้อยและคลองต่างๆเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมในพื้นที่ขณะนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งให้ความช่วยเหลือโดยด่วนแล้ว